ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาเล่น map 99 Night นะ เพราะว่าอัปเดตมันมีน้อยมากเลยแค่เฟอร์นิเจอร์นะวันนี้ผมก็เลยจะมาเล่น map วาดรูปกันนะครับ อันที่จริง map มันไม่ได้ชื่อวาดรูปหรอกนะท่านผู้ชมมันชื่อว่า Draw Me นะ แต่ถ้าวันนี้มาวาดปกติมันก็จะน่าเบื่อเกินไปนะ ผมก็จะมาวาดแบบเกรียนๆนะ แต่ก่อนอื่นเลยนะท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่กับชายคนแรกที่มาอยู่กับการวาดศิลปะของเรา ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาวาดแบบ กินเกรียนเลยนะท่านผู้ชม เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วคลิปให้ดูนะท่านผู้ชม แล้วคือแบบหน้าตาเขาแบบว่าเหมือนตัวจริงเปียบเลยนะทุกคนผมก็ดูเอาแล้วกันนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเติมเสริมเติมแต่งหนวดให้เขาด้วยดีกว่าเขาจะดูแบบว่ามาดแมนขึ้นนะผู้ชม เป็นไงยังเหมือนโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยชายรูปงามคนนี้ แล้วประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะผู้ชมแม่งรูปงามตรงไหนวะเนี่ย มาท่านผู้ชมเรามาดูผลโหวตกันดีกว่านะท่านผู้ชม โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยให้2ดาวพอไม่หล่อไม่หล่อแต่กดเยี่ยมให้ไป2ทีพอไม่เท่ไม่เท่นะของผมเท่กว่าเยอะเลยของผมหล่อกว่าเยอะนะผู้ชม ไปดูคนต่อไปกันเลยนะครับโอ้โหอันนี้แบบว่า อันนี้แบบอุ้ยเขาแบบว่าน่าจะมาเลทนะผู้ชมแบบว่าเข้ามาตอนกลางเกมอย่างเงี้ยก็เลยวาดไม่ทันหรือเปล่า ต่อไปต่อไป โอ้ยอันนี้เอาไป2ดาวเหมือนกัน อะไรไม่รู้ผู้ชมแบบว่า เขาอาจจะเข้าเลทเหมือนคนเมื่อกี้ไงอาจจะเข้าเลทเหมือนกันต่อไปผู้ชม นี่ <laughs> มันต้องอันนี้โอ้โหนี่กดไลค์โอ้โหหัวใจตาหวานแหววกันใหญ่โว้ยเท่สุดๆเลยนะมาคนต่อไปโอ้ยอันนี้เขาก็พยายามจะวาดมีมเหมือนกันนะผู้ชมแต่เขาวาดไม่เสร็จอะผมให้3ดาวเลยเขาอาจจะเข้าแบบกลางเกมไงเพิ่งเข้ามาอย่างเงี้ยวาดไม่ทัน อาจจะใช่นะ โอ้ยอันนี้แบบว่าวาดหล่อได้ โอ้ลายเส้นสวยมากผมให้4ดาวเลยถ้าลงสีอีกหน่อยผมให้5เลยนะอันเนี้ย ถือว่าสวยสวย เฮ้ยทำไมเขากดโกรธอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้แบบว่าหน้าตาดูแบบตกใจมากผู้ชมแบบว่าอุ้ยนี่ทุกคนวาดอะไรกันเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวไปดูคนต่อไปกันเลยดีกว่า เฮ้ยอันนี้น่ารักนะอันนี้น่ารักแบบ ร้องไห้นะท่านผู้ชมผมให้3ดาวผมให้3ดาวเลย อาจจะ4แต่ผมให้3ดีกว่า ต่อไปนะโอเคสรุปผลละ ฮ่ามันจะไม่ได้ที่หนึ่งได้ไงใช่ไหมผู้ชมโอ้โห ผมว่าหน้าตาเขาหล่อขนาดนี้ ไหนดูแต่ละคนโอ้โหได้ดาวประมาณกลางๆนะถือว่าไม่น้อยมาก มาคนต่อไป ชายหน้าแดงคนนี้นะทุกคนโอ้โหหน้าแดงงี้แบบเขาแต่งตัวแบบว่าหน้าปกติผู้ชมผมไม่รู้ว่าจะเอาไอเดียไหนเลยเนี่ยวาดเขาเนี่ยเขาดูแบบว่าธรรมดามากเลยนะแต่เดี๋ยวผมจะ คิดก่อน โอเคผมคิดได้แล้วเดี๋ยวเอาแนวนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วให้ผู้ชมดูนะ ว่าผมจะวาดเขามาเป็นยังไง อันนี้แบบว่าเขากินพริกเยอะนะผู้ชมเขากำลังเผ็ดแบบว่าปากเจอเลยนะผู้ชมดูปากเลยปากแบบบวมมากอะผู้ชมเผ็ดไม่เผ็ดก็ดูเอานะผู้ชมแบบว่าตัวเขาแดงเลยอะ ตอนนี้หน้าเขาแบบว่าสั่งส้มตำแบบว่าใส่พริกแบบว่าเม็ดเดียวอย่างเงี้ยแต่แม่ค้าบอกโอ้ยเม็ดเดียวได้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 อย่างเงี้ยแล้วก็ใส่พริกไป5เม็ดเลยผู้ชมโอ้โหตายเนี่ย มาได้เวลาดูผลงานของแต่ละคนกันแล้วนะ โอ้ยอันนี้แบบว่าอาจจะเข้าตอนกลางเกมหรือเปล่า น่ารักน่ารักเอาไป2ดาวพอ คนต่อไป เฮ้ยอันนี้ผมชอบ เนี่ยแต่ว่าลงสีน้อยไปหน่อยอ่ะไม่ใช่ลงสีน้อยดิผู้ชมแบบว่ามันไอเนี่ยไปหน่อยอ่ะอาจจะเข้ากลางเกมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าถ้าเข้าไวกว่านี้อาจจะสวย อุ้ยอันนี้น่ารักนะเนี่ย อันนี้แบบว่าให้3ดาวเลยแล้วคืออะไรที่คนเขากดโกรธกันวะเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้กดโกรธนะผู้ชมอันนี้ผมแบบว่าอีโมดคาร์บอยนะ นี่มันต้องอันนี้โอ้ยหน้าหล่อเหลาโอ้โหกดกันใหญ่ โอ้ยเอามีคนกดโกรธด้วยผู้ชมโอ้ยโกรธอะไรเนี่ยหน้าตาออกจะหล่อ อุ้ยนี่เท่นะ อันนี้แบบว่าผมชอบเลยผมชอบเลยเอาไป4ดาวเลยไป4ดาวเลย แต่ว่ายังไม่ถึงขั้นแบบว่าพีคมากนะผู้ชมถ้าพีคจะจัดเลยเนี่ยผมให้เลยนะ5ดาวอันนี้อะไรวะเนี่ย ซิกทำไมเว้ย เฮ้ย ไม่ได้นะไม่ได้นะให้ตายเหอะเอาไป1ดาวพอไม่ต้องจอด อันนี้โอ้ยอันนี้น่าจะเข้าไม่ทันหรือเปล่าอาจจะเข้าแบบช่วงกลางเกมช่วงเหลือ2นาที1นาทีอย่างเงี้ยผู้ชมแต่กดเข้ามาแล้วมันก็ออกมาได้นะโหกดโกรธกันใหญ่เลย อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ยไออักษรตรงกลางผมอ่านแบบว่าอะไรอะพรีพระไม่รู้อะตัวสุดท้ายมันตัวอะไรอะช่างมันเถอะผู้ชมไปดาวเดียวพอ ต่อไปอ๋อโอเคหมดละ มันก็ต้องได้ที่หนึ่งอยู่แล้วว่าหน้าตาหล่อขนาดนี้นะแบบคนกินพริกไงผู้ชมโอ้โห นำโด่ง23คะแนนเลยนะ มาคนต่อไปนะผู้ชมโอ้โหแล้วคนนี้เขาแบบว่าแต่งตัวน่ารักมากเลยผู้ชมโอ้โหผมไม่อยากแกล้งเลยอะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาฮาไงทำไงได้อะเนาะ ก็ต้องขอโทษนะที่นี้แล้วนะถ้าผ่านมาเห็นคลิปนี้ ผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเริ่มวาดเลยแล้วกันนะท่านผู้ชม อันนี้ผมวาดแบบว่าเขากำลังคิดอยู่นะว่าทุกคนจะวาดเขาออกมาเป็นยังไงนะแบบเขาเรียกอะไรนะทุกคนกับกำลังคิดว่าเฮ้ยคนนั้นมันจะวาดฉันเป็นยังไงกันนะ อาจจะเป็นแบบที่เขาคิดหรือเปล่าอย่างเงี้ย คุณผู้ชมคอยดูตอนโหวตนะแบบว่ามันต้องมีแบบว่าคนแบบหลงเสน่ห์แม่หญิงคนนี้แน่นอนแบบว้าวแม่หญิงคนนี้น่ารักจังเลยนะเนี่ยอะไรประมาณนี้แน่เลยผู้ชมเชื่อปะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูรูปแรกกันเลยดีกว่านะผู้ชม มาไหนอุ้ยน่ารักโอ้ยว่าแบบน่ารักกันจังเลยอะแต่ว่าก็นั่นแหละนะโอ้ย เราดูรูปอื่นก่อนเราดูรูปอื่นก่อนเอาไป3ดาวนะ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยเฮ้ยทำไมแบบว่าห้องนี้มีแต่คนวาดแบบ น่ารักน่ารักกันจังเลยอ่ะผมให้3ดาวเลยนะ ถ้าพลิกๆหน่อยผมอาจจะให้4 ถึง 5ดาวเลยนะ นี่โอ้ยหญิงช่างคนงามคนนี้เป็นไงผู้ชมมีคนกดแบบว่าหัวใจแบบ love love ด้วยเป็นไงโอ้โหเป็นไงผู้ชม หญิงงามขนาดนี้ เฮ้ยคนนี้อุ้ยวาดน่ารักนะเนี่ยแต่ว่าเขาน่าจะวาดแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเพิ่งเข้ามาหรือเปล่าแบบเข้ามากลางเกมอย่างเงี้ยก็เลยวาดไม่ทันนะทุกคน2ดาวพอ2ดาวพอคนต่อไป อะไรอ่ะ บากา เฮ้ยทำไมเขากดโกรธอ่ะก็คือแบบว่าอันนั้นมืออ่ะคืออะไรอ่ะผู้ชมผมเห็นเป็นมือเหมือนเขาโดนอุ้มหรือเปล่าอุ้ยอันนี้แบบว่าน่ารักนะอันนี้ผมชอบเลยแต่ว่า เอาไป3ดาวพอนะผู้ชม แบบว่าถึงจะชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่นะผู้ชม ต่อไปครับ เว้ยอันนี้เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ยแบบว่าอาจจะเพิ่งเข้ากลางเกมหรือเปล่ามาวาดไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเอาไป2ดาวพอบอกว่าจะไม่โกรธกันนะทำไมเขากดโกรธกันนะ ต่อไปเฮ้ยอันนี้น่ารักนะอันนี้น่ารักเอาไป4ดาวเลยผู้ชม เป็นแบบว่าลายเส้นดูว่าสมจริงอยู่นะแต่ว่าน่าจะเข้ากลางเกมเหมือนกันนะคนนี้ดูสภาพแล้ว อุ้ยผู้ชมผมได้ที่2ว่ะหุยเกือบได้ที่1เกือบเชื่อที่1มาได้นะขาดคะแนนเดียวเองโอ้โหแต่ไม่เป็นไรนะผมให้เขา4ดาวเองอะ ก็เขาวาดสวยทำไงได้เนาะ โอเคคนต่อมาผู้ชมอุ้ยคนนี้เขาแบบว่าแต่งตัวดูแบบว่า ทั่วไปผมนึกไม่ถึงมีมอะไรเลยผู้ชมเดี๋ยวผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะอาจจะวาดช้านิดหน่อยนะผู้ชมอันนี้ เดี๋ยวเอาเป็นว่าง่ายๆเลยผมจะวาด เสริมเติมแต่งให้เขานิดหน่อยนะเขาคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง แบบว่าหน้าตาเขาแบบว่าก็ดูหล่อเหลาเอาการนะท่านผู้ชมหวีริมฝีปากแบบว่าอวบอิ่มแล้วก็คางเป็นรูปสัน หน้าแบบว่า <laughs> โอ้ยช่างมันเถอะ อันนี้ผมเพิ่มผมให้เขานิดนึงนะแล้วกลัวว่าเขาจะไม่รู้ผมเลยเขียนว่าอันนี้คือคุณนะแบบว่าหน้าตาหล่อโคตรๆเลยนะแบบว่า โหย คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะ เอาเป็นว่าเรามาดูสรุปผลกันเลยดีกว่านะครับ รายแรกไหนดูสิ วิอันนี้ใช้ได้อยู่นะก็ดีในระดับหนึ่งเลยผู้ชมไม่ระดับหนึ่งเลยแต่ว่าสวยเลยแต่ว่ารู้สึกว่าคนคอมเมนต์ค่อนข้างน้อยนะท่านผู้ชมต่อไป อันนี้อะไรเนี่ยผมว่า อันนี้อาจจะเข้ากลางเกมหรือเปล่าเข้าไม่ทันอย่างนี้อีกหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะเอาเป็นว่าเอาไปดาวเดียวพอเพราะว่า หน้าตาแบบว่าไม่เท่นะ เว้ยอันนี้แบบว่าน่ารักนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เหมือนไอ้นั่นนะผู้ชมเหมือนไอ้ตุ๊กตาวูดูทุกคนที่จิ้มไปแล้วมันจะเจ็บด้วยต่อไป ว้านี่สิมันต้องของจริงคนเนี้ยใช่ไหม เฮ้ยจะไม่มีใครคอมเมนต์อะไรเลยเหรอ เฮ้ยไม่กด emote เขาเลยเหรอ วิแย่แล้วผู้ชมเขาน่าจะโมโหมากอาจจะแบบเลือดขึ้นหน้าจนแบบว่ากด emote หรือพูดอะไรไม่ออกเลยอย่างนี้หรือเปล่า เว้ย ว่าต้องขอโทษด้วยนะอันนี้เดี๋ยวผลงานนี้ก็เท่อยู่นะต่อไป นี่ มันต้องคนนี้นะผู้ชมโอ้โหหล่อไม่แพ้ของผมเลยเนี่ยเฮ้ยแต่ว่ามันมีเขาด้วยวะ อันนี้ก็วาดไม่ได้นะผมยังวาดผมให้เขาเลย แล้วทำไมอันนี้ทำไม เขาเรียกอะไรทำไมอันนี้มันหน้าเขียวเนี่ย เฮ้ยแต่วาดเท่อยู่นะอาจจะแบบใส่หน้ากากจากเรื่องไอ้นี่หรือเปล่าผู้ชม The Mask อะเคยดูปะ เฮ้ย อันนี้ไม่ธรรมดาโอ้ย แบบว่า อ้วนไปหน่อยอะหล่อไม่เท่าผมผมแบบเขาขึ้นรูปพอดีเลยนะ ต่อไปอ้าวหมดละมาดูผลสรุปนี่เป็นไงใครมันจะสู้ได้เป็นไงอุ้ยห่างจากอันดับ2ตั้ง2คะแนน ไม่ธรรมดาเนี่ย หล่อขนาดนี้เนาะ มาผู้ชมคนต่อมาอุ๊ยอันนี้แบบว่าเป็นผู้หญิงแล้วนะแบบแต่งตัวดูแบบว่าน่ารักเลยทีเดียวผู้ชม อันนี้ผมย้ายเซิร์ฟมาใหม่นะเพราะว่าตอนอัดคลิปเมื่อกี้เน็ตมันหลุด เอาเป็นว่าเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวผมจะวาดเขาออกมาว่าดูเท่ให้ได้เลยคอยดูนะผู้ชมเอาเป็นว่าไปดูกันเลยดีกว่า อันนี้แบบว่า look แบบ look emo bad girl นะผู้ชมเขาเรียกอะไรถ้าเป็นประเทศไทยช่วงนั้นก็จะอยู่ช่วงประมาณไอ้นี้ป่ะแบบว่ายุค ถ้าเป็นคริสต์ศักราชก็ 2000 ต้นๆนะผู้ชม กำลังฮิตๆเลยช่วงนั้นน่ะมาเข้าเรื่องดีกว่าอันนี้อะไรอ่ะอันนี้แบบเข้ากลางเกมอีกหรือเปล่าผู้ชมอันนี้ผมไม่รู้นะเอาเป็นว่าเอาไป1ดาวพอแล้วผู้ชมเพราะว่าวาดไม่ตรงโจทย์นะอุ้ยเขากดโกรธกันใหญ่เลยต่อไปอ่ะอุ้ยอันนี้แบบว่าน่ารักนะเนี่ยว่าสวยเลยผู้ชม อุ้ยอยากให้4ดาวอ่ะแต่ว่าอุ้ยทำไมเขากดโกรธกันนะ อะไรอ่ะ โอเคอันต่อไปผู้ชม เฮ้ย นี่ดีสาวคนนี้มันต้องสวยขนาดนี้ใช่ไหมผู้ชมโอ้กดขำมันใหญ่ โอ้ยมีคนกดรักด้วย สงสัยจะหลงรักสาวอีโมครับผู้ชมอุ้ยอันนี้น่ารักเนี่ยอันนี้น่ารักอันนี้ผมโอ้ยชอบเลยชอบเลย ลายเส้นแบบไอเนี่ยผู้ชมแบบมังงะผู้ชมหวีน่ารักมากสวยสวยต่อไป อันนี้อะไรเนี่ยทำไมมันมืดอย่างเงี้ยแบบว่าเขาเข้าไม่ทันหรือเปล่าอาจจะเข้าไม่ทันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเข้าช่วง1นาทีสุดท้ายก็เลยไม่รู้จะทำอะไรผู้ชมเอาหน้าจอมืดๆไป ต่อไปเฮ้ยอันนี้ อาจจะเข้ากลางเกมนะอาจจะเข้ากลางเกมแต่ว่ายังถือว่ามีไฟกว่าคนเมื่อกี้นะเมื่อกี้เข้ากลางเกมแล้วก็ไม่วาดอะไรเลยนะผู้ชมต่อไป วิอันนี้ใช้ได้เลยนะเนี่ย สวยสวยสวยแต่ว่าทำไมมันวาดเหมือนไอ เรื่องหนึ่งหรือว่าผู้ชมเคยเห็นผีเสื้อปีกหักไหมเรื่องนั้นแหละ อ๋ออันนี้หมดละหมดละไปดูสรุปผลกันดีกว่า อุ้ยผู้ชมผมไม่ติดอันดับ3อ่ะติด top 3อ่ะผู้ชมโอ้โหอ้าวได้ top 4โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร คนห้องนี้เขาแบบตามไม่ถึงไง มาคุณผู้ชมอันนี้ผมจะวาดผมเป็นคนสุดท้ายเลยนะเพราะว่าขี้เกียจอัดต่อแล้วผมจริงๆคือคลิปนี้ผมอัดเป็นชั่วโมงแล้วท่านผู้ชมอาจจะ2แล้วผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมมาวาดผมนะเพื่อเป็นการปิดคลิปไปด้วยเลยแล้วกันนะผู้ชม มาผมจะวาดยังไงผู้ชมก็มาดูกันเลยนะครับ คุณผู้ชมแบบ เว้ยที่คนอื่นเราวาดน่าเกลียดที่ตัวเองเราวาดหล่อน่าเกลียดตรงไหนใช่ไหมท่านผู้ชมมันน่าเกลียดตรงไหนผมวาดสวยจะตายโอ้ไม่งั้นแบบไม่ติด top 3 top 4หรอกท่านผู้ชมใช่ไหมคนแบบกดหัวใจกด love love กันเต็มเลยมาดูที่รูปแรกอะไรเนี่ย you โอ้ย อันนี้ไม่ได้อันนี้แบบน่าเกลียดโอ้ยผมไม่ชอบผมไม่ชอบมันอ้วน report นี่มันต้องคุณลุงคนหล่อคนนี้ใช่ไหมท่านผู้ชมโอ้โห กด emote ว้าวว้าวว้าวคนใหญ่ไม่ธรรมดานี่กด love love ด้วยผู้ชม มาอันต่อไปหุยอันนี้แบบเหมือนไอ้นี่เลยผู้ชมไอ้ตัวในเกนชินน่ะจ่องลี่ผู้ชมเทพหินนะแต่เอาหนวดมาติดอะแล้วก็หมวกคาวบอยมาใส่อะว่าแต่ทำไมเขากดโกรธกันเนี่ยโอ้ยรูปออกจะสวยต่อไปผู้ชมอันนี้แบบว่าเหมือนโดนแบบว่าฝนตกเข้ากลางเกมอีกหรือเปล่านะผู้ชมอาจจะใช่นะอาจจะใช่อาจจะใช่ โอเครูปต่อไป วิอันนี้แบบว่า คาวบอยคาวบอยแบบว่าไอ้นี่นะผู้ชมแบบว่าแล้วทำไมเขากดโกรธกันเนี่ยผมว่ารูปเขาก็ไม่ได้ดูแย่นะ โอ้ยอันต่อไป อ้าวหมดละ แง่โอ้โห หล่อขนาดนี้ไม่ได้ที่หนึ่งไม่ได้ใช่ไหมผู้ชมแต่รูปที่ผม report ไปมันได้7แต้มได้ไงวะนะผมว่า ไอ้รูปวาดจงลี่คนนั้นน่าจะได้เยอะกว่านี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมผมว่าผมพอแค่นี้ดีกว่านะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เล่น map 99 วันแล้วนะท่านผู้ชมเพราะว่าสัปดาห์นี้มันอัปเดตมาน้อยมากเลยผู้ชมรอดูสัปดาห์หน้าว่ามันจะอัปเดตใหญ่ขนาดไหนดีกว่านะสัปดาห์นี้มันก็มีแค่ไอเนี่ยผู้ชมที่อัปเดตเข้ามาก็คือพวกเฟอร์นิเจอร์นะ ผมก็ไม่รู้จะแบบว่ารีวิวอะไรนั้นผู้ชมก็เลยต้องหา map อื่นเล่นฆ่าเวลาไปก่อนนะผู้ชมส่วนสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ผมจะขอขอบคุณยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับถ้าทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันออกมาเยอะๆนะครับส่วนในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ